ไอเดียเริ่มทำธุรกิจ การจะหาไอเดียทำธุรกิจนั้นให้เริ่มมองหาสิ่งที่เรามองเห็นปัญหา และคิดว่าจะแก้ไขมันได้ เราต้องการทำอะไรเราควรภูมิใจกับสิ่งนั้น โดยคิดอะไรที่มากกว่าเพียงแค่เรื่องเงิน อย่างน้อยต้องเป็นไอเดียที่ทำให้ชีวิตดีและง่ายขึ้น ซึ่งต้องมีส่วนช่วยเหลือผู้อื่นและช่วยตัวเราเองด้วย หนึ่ง ทำตามความต้องการ ลองมองไปรอบตัวคุณ ปัญหาที่คุณเจอในปัจจุบันมีอะไรที่ต้องแก้ไขบ้าง สอง รู้จักกลุ่มลูกค้าเป้าหมายของคุณ อาจเป็นตัวเราเองก็ได้ ต้องเข้าใจกลุ่มลูกค้าเป้าหมาย มันง่ายมากถ้าลูกค้าซึ่งก็คือตัวเราหรือคนรอบข้างเรา สาม คิดถึงสิ่งที่จะทำให้ดีขึ้น ไม่จำเป็นต้องแตกต่าง สี่ จำการทดสอบไว้ เมื่อทำการทดลองทำดูควรให้ง่ายๆเข้าไว้ ห้า จงรักษาสิ่งสำคัญที่สุดให้เป็นสิ่งสำคัญเสมอ เราจงยึดมั่นสิ่งสำคัญที่สุดของธุรกิจเราเพื่อไปสู่ความสำเร็จ เริ่มจากไอเดียยิ่งใหญ่ที่มันใช่ รู้ความต้องการที่มีอยู่ พัฒนาผลิตภัณฑ์ที่ช่วยแก้ปัญหานั้น ใช้วิธีง่ายและชัดเจนในการทำผลิตภัณฑ์ที่ดีออกมา